กัญชา กัญชาเป็นยาเสพติด กัญชาสร้างปัญหา ใครใช้ก็คือสร้างปัญหา ทำให้สังคมเดือดร้อน ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ฉันไม่ชอบกัญชา เอ๊ะ พอได้ยินคำพวกนี้แบบ เดี๋ยวนะ กัญชามาเปิดเสรี เพิ่งเมื่อไม่กี่เดือนประมาณหกเจ็ดเดือนแล้ว กัญชาโดนโดนโจมตีหนักมาก จนแบบฉันรู้สึกว่าฉันต้องออกมาพูดบ้างแล้วว่า คือตั้งแต่เกิดมาน่ะ ไอตัวที่สร้างปัญหาจริงๆอะที่แบบขับรถชนคนตาย ทะเลาะวิวาท หัวร้อน อ่า ตีลูกตีเมีย ทะเลาะกับเพื่อน ไล่ฆ่าฟันแทงกัน ที่เห็นเห็นข่าวออกเลยนะ เพราะเมาเหล้า เพราะแดกเหล้า เออ ทำไมยังแบบปล่อยให้เรื่องนี้แบบว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่มาโจมตีกัญชา ทั้งๆที่ไม่ได้รู้เลยว่าการเมากัญชาเป็นยังไง คนที่ไม่เคยได้ลองและไม่เคยได้เข้าใจอ่ะ จะโจมตีกัญชากัญชาหนักมากว่าไม่ดี จริง ๆ แค่เปิดใจนะ อย่าโลกแคบ อย่าสมองน้อย จริง ๆ เพราะว่าที่เห็นเห็นกันทั่ว ๆ ไปเนี่ย คือเมาเหล้าแดกเหล้าทะเลาะวิวาทฆ่าคนตายส่วนใหญ่เป็นเหล้าทั้งนั้น อืม กัญชามันดีกว่าที่คิด ถ้าใช้สติอันน้อยนิดน่ะ ได้มาลองและได้มาเข้าใจอ่ะ บีไม่ได้แนะนำให้ใครมาลอง มันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีข้อดีกัญชา อืม คนที่เขาดูดกัญชาเขารู้กัน คนที่เขาดูดกัญชาเขาไม่เดือดร้อนหรอก แต่คนที่ไม่ดูดอะเดือดร้อนรู้ดี